ລອງດູ ເອົາ ພໍດີບໍ່? ຫາໄມ້ງ່ອຍເນາະ. ບໍ່ສູງໂພດບໍ່? ພໍດີແລ້ວຕິ? ພໍດີບໍ່ແມ່ນ້ອງໝວຍ?
ເອົາຕົວນີ້ລົງກ່ອນ ຈະຖົມ.
ແລ້ວເຈົ້າກໍຫາແນວມາງ່ອຍຂີ້ດິນແລ້ວ.
ດິນບລັອກກ້ອຍພຸ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ເງິນຂ້ອຍດອກເຈົ້າ.
ຈັບຕອນເດິກ ເຂົາລົດບໍ່ຫຼາຍໆນະ ຈັບຄືນນີ້ກັນ.
ເຈົ້າບໍ່ສົ່ງຂ້ອຍ ຈັບເຂົ້າກັນ.
ຈັບ ຈັບແມ່ໝວຍ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ທາງເຮົາກໍລໍທາງຫົວໜ້າເພິ່ນ ແມ່ນ້ອງໝວຍຊິເມືອແລ້ວ ຕຽມແລ້ວ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເພິ່ນໃກ້ຊິມາແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວເພິ່ນວ່າ ລໍເພິ່ນກ່ອນຈັກໜ່ອຍ.
ໂດຍ.
ລະມັນຍັງເອົາເພິ່ນມາສົ່ງແຮ່ສົ່ງຊາຍນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ. ໂອ້ ສະຫຼາເພິ່ນຊິເຮັດນຳ.
ໂອ້
ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນຊິມາຂຸດຂຸມໄວ້.
ໂອ້ ລາວເຮັດກັບໃຜສະຫຼະ? ກັບບໍ່ພັດບໍ່?
ຂອງນ້ອງ ອໍ ເຮືອນຂອງລຸງຫວັງເມື່ອກ່ອນນັ້ນ.
ອໍ ໝູ່ເພິ່ນ.
ໂດຍ ຊິມາເຮັດນຳກັນ.
ໂອ້
ມື້ອື່ນຊິວ່າຊິມາ
ໂອ້ ເພິ່ນຊິມາເຮັດມື້ອື່ນ.
ຕອນເຊົ້ານະວ່າຊິຮັບອັນລົງໝໍກັບສາວບຸນກ່ອນ.
ອໍ ເຈົ້າກໍຊິໄປ?
ໂດຍ ວ່າໄປນຳກັນແດ່.
ໂອ້ ໂອ້
ໂອ້ ເພິ່ນມາແລ້ວຈັ່ງ ຄັນວ່າບໍ່ຄ່ຳບໍ່ຫຍັງແລ້ວຈັ່ງມາເລີຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຫາເຮັດຮົ້ວເຮັດແຄເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍເປັນມື້ໃໝ່ ຄັນວ່າຄ່ຳກໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນບໍ່ຍາກ ສອງທາງແດ່ ມັນມື້ບຸນມື້ຫຍັງມັນກໍຫຼາຍແດ່ເນາະແມ່.
ຫຼາຍຢູ່ ໃຄຢູ່ລົດນ້ອຍ ໃຄກວ່າຢູ່ລົດໃຫຍ່ຢູ່ໃດ໋.
ໃຄຢູ່ແມ່.
ແມ່ນ ຂີ່ລົດຈັກເຮົາບຽດ ບຽດທາງຂ້າງມັນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນ ລາວຕັດໄມ້ເຮັດຫຍັງນະ ໄປເດີ ຍ່າງໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ. ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ທາງນີ້ເນາະ. ຕັດໄມ້ປົກແປກໆ ນີ້ເດ້. ໂອ້ ໂອ້ ບ່ອນເພິ່ນເຈາະໃສ່ທໍ່ນີ້ ນີ້. ໂອ້ ເພິ່ນຕັດເພິ່ນຊິໄປຝັງໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແບບນີ້ພໍດີເລີຍເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວນີ້ ເພິ່ນກະຕອກນີ້.
ພໍດີຍາວເລີຍ.
ให้จักแมตรละเด้นี่ใกล้แล้วบ่นี่
ใกล้สิแล้วได้ของน้องเมฆแล้วแม่
จังว่านี่แหละ
ค่ะสิว่าอันลงไปเลยก็สิมีดินแห่
วิทย์แล้วขี้ดินแห่วิทย์แล้ว
โอ้ของน้องเมฆคือสิบ่ปานใดดอก ก็คือว่าบุ้ยๆลงอยู่
บ่ได้กระดึกกระดึกอยู่บ่
โอ้
วิทย์แล้วพอ
สุขภาพของน้องเมฆนี่
ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่ง คัน ฟังเบิ่งเพิ่นสิมาแหละเพิ่นหัวหน้าเพิ่นว่าซั่น
โดย
มาก็ให้เพิ่นเฮ็ดนั่นให้แล้วก็แล้วก็สิได้จ่ายเงินจ่ายหยังให้เพิ่นนะ โทรถามทั้งน้องมวยอยู่บ่เป็นแนวใด
ก็ สบุญเว้าว่า เพิ่นก็ยังอายแหละเพิ่นว่าบ่ขอมาย้านบ่ได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นเพิ่นว่า
เอามือสิไปโรงเรียนบ่
โดย
อ๋อ
สั่งความมาอยู่เพิ่นว่ามื้ออื่นย้านไปโรงเรียนบ่ได้
อืม
อยู่แต่ในห้องอะแหละมันลมออกมานอกบ่ได้
โดย
เห็นเป็นไอบ่เซาก็บ่อยากให้ไปปานใด ไปก็
เป็นแล้วซุมื้อนี้มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอ
โดย แต่มวยแฮ่งเป็นดนแล้วยังบ่เซาอยู่
เป็นคือกัน
ไปแหละ
ไผก็เป็นคือกัน
ไอกลางคืนก็ไอบ่คั่วบ่หยัง
แม่น
ไอดังครอบๆแต่ก็ว่าบ่เซาจักเทื่อยาก็กินอยู่ได้เช้าแลงยาเพิ่นวางให้กิน
โดย อืม เฮ็ดลงได้จักเม็ดได้นี่เนาะ ใกล้แล้วบ่นี่ จักเม็ดแล้ว <laughs> ได้จักเม็ดแล้ว โอ้6 เม็ดว่าซั่นเนาะ อ้าวพี่ เพิ่นสิเตรียมไว้แล้วไปย่างไปเบิ่งทางพุ่นเฮาเบิ่งน้ำก๊อกพู้น แม่แต่รอทางหัวหน้าเพิ่นมา
จะได้ก็มาฮอดแหละ
แม่น ขอลงระวังแล้วย่านแต่เตะเหล็กนี่แหละนี่ อ๋อนี่บ่ไม้เพิ่นเอามาน่ะ
โดยไม่นี่แหละมาฝากเราเออว่ะบ่ทำนี่เราสิละ
แม่นแล้วตัวนี้ก็แตกนี่
แล้วตะปูก็มานั่งพร้อมเลย
ไว้ดีแล้วเหล็กตะปูก็ได้ เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ได้งอยสูบสิแล้วเจ้า ว้าขี้ตม ยืนสูบ
ย่อย อีแม่ว่าปินหนาวที่ว่าแม่สูบแม่
สิแล้วเนาะผู้ขี่เจ้ากระทั่งหัวแล้ว
โดย แล้วตะปู
ใช้หลักเจ้าเด้ นั่นเนาะ
โดยตัวนั้น
นี่หันก็เจ้าปิ่นพุ่นที่ก้นสิทางหัวปิ่นลงสิแล้ว
อ๋อปิ่นกอกมาทางนี้
แม่น เรือสิปิ้นไปทางพุ่นปิ้นไปทางพุ่นก็แล้วแต่ผู้มัก เพิ่นสิมาใส่ได้บาดนี้นะ
โดย
สิปิ้นหน้าไปทางใดบาดนี้ ปิ้นก้นไปพุ่นบัดเวียนก้นทางหัว
อ๋อมีแต่ปิดจังซี่กับปิดจังซั่น
อ๋อ ปิ้นลงพุ่นแล้วเนาะ
เอา เฮ็ดอะไรมันสะดวก
ปิ้นไปพุ่นแล้วทางหน้า เห็นบ่
ใช่แล้ว
จักแล้ว เจ้าสิว่าทางใดซะ
ปิดมาพี่
ปิ้นไปพุ่นแล้วเพราะว่าทางพุ่นมันยาวเด้ ปิ้นมาพี่เดี๋ยวมันปากมันสั้นพอลักอยู่หั่นเด้
ปิดหน้าคุณแล้วเนาะมันสบาย
โดยมีเสียมอยู่บ่บัดนี้ โอ้ไปยืมเสียมนั้นมัน รถมันนั่นก่อนไปแม่น้องมวยเสียมน้องเมย์เด้อ เสียมน้องเมย์ก่อน สิแหละฮะปิ้นไปสิแหละ บัดเฮาใส่สายก็ปิ้นไปพุ่นเนาะอ้อ
อันนี้เฮ็ดซ้ำซ่าซื่อจังไฟฟ้ามาก็ เก็บทิ่มเบิด
กับ เพื่อเพิ่นสิมาจากยามใดเนาะ
ไว้มาไว้อยู่ดอก
มาไว้แล้วมันบ่มีเงินเอาลงนี่แหละ
บ่นั่นบ่
แม่นี่ลักไฟนี่มีเบิดแต่บ่มีเงินเอาลงซื่อ
เพราะว่าวางแผนถาไฟ
ต้องเอาเสียมมาจำรถเด้อเจ้า
มาแล้วเฮียคืนนี้มันหลอด
อ้าวไปเฮียอยู่ไส
มันหลอด
ฮะ
มันหลอดอันนั้นมันหลอดตะแกรงนั่น
โอ้ยแม่นบ่
นี่มันเสียเปรียบอยู่นี่โอ้ตัดเล็บไปตัด
ใช่มึงดู อ้าวสิเมื่อแล้วบ่สบุญพระราชขี้ตมได้ เจ้าลองคือแม่น้องมวยว่านี่ดู
ยังเลยนะว่าสิบ่มาได้ดินะ
ฮะ
มาอยู่
เพิ่นกำลังสิขุดกระปูนี่แหละ โดย ทางน้องมีล่ะสบายดีแล้วลูก มีสิเมื่อล่ะบ่ เจ้าสิเมื่อล่ะบ่ เมื่อ
ท่านเมื่อ
โอ้เมื่อก่อนก็ได้เพราะว่ามันบ่แล้วยันว่าเจ้าเมื่อยถ่าเลยลูก
หนาวเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นแล้วกับ เฮาบ่ถ่าแล้วมัน11 12โมงเนาะ โดยเจ้าก็ถ่าเนี่ยเป็นหยัง
แล้วกินฮอดลูก ทำแล้วนะ กินฮอดลูกพ่อเจ้าน่ะ
ไผเอาลูกซุมื้อนี่
มวยตู้
โอ้ โอ้โอ้โอ้เอ้า ผูกข้อก้อนขี้ดินอีกแหละ เมื่อยแล้วน้ำก็ได้
เมื่อแล้วก็ยาว
ทางนุ่งมีเมื่อก่อนก็ได้แล้วลูกเด้อ อันเดียวจังใดมื้ออื่นจังว่ากันใหม่ เนาะเพราะว่าคันเจ้าถ่าแล้วมันก็บ่จักเพิ่นสิแล้วยามใด ไปกลับก็ได้อีหล่าเด้อลูกเด้อ น้องไม้เอ้ย พี่ อ้าวบาดนี้ สำบายดีเด้อ โดยไปเดินทางปลอดภัยทางสบุญก็สิกลับคือกัน เฮาก็สิกลับคือกันให้เพิ่นขุดขุมมื้อนี้แล้วกัน รอหัวหน้าเพิ่นมา คันรออีกจัก
ลากใส่บ่
แม่นเพิ่นสิลักใส่แล้วก็ให้สูบก่อนเด้เอาขุด
หันทางไหน
หันไปทางนั้นและทางนี้มันสั่นเด้มันจ้อ
ป้าค่าหักไหม
แม่นบ่
คุณเจ้าน่ะออกได้แห้งเลยเจ้าว่าจะหุ่นดี โอ้ยจะหุ่นสมบูรณ์ ว่าสอนว่าหุ่น
อ๋อมาซะคือกันและสิเอเล่คือกันและนี่ก็ได้ และจมนาแล้วเขาว่าเจ้าอยากโชว์เจ้านุ่งเสื้อบางบ่ต้องจมมาบอกเพิ่น ข่อยได้สามชั้นเพราะว่า
ไปสอง ไว้รถ
พ่นอยู่รถอีกข่อยก็ได้
ตัวแม่เอ้ย
ฮะ
ค่าหักไม้
ทางใหม่บ่หัน
หักไม้ใหญ่เด้
โอ้ให้เพิ่นเบิ่งดู
โดย
เบิ่งดูไปเอาเสียมแล้วชับหางไม้ได้มันขาดได้ เสียมขาดก่อนหางไม้ได้เนาะ เสียมน้องไม้น้องมี
ไปกลับก่อนเลย
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
อ้าวเป็นหยังเด้วะนี่คือเป็นดุแท้ เป็นจังได๋พ่อหยัง ฮะ
พ่อไม่กระยุงบ่จัก
ไม่ขยุงบ่ โอ้โห โอ้โห แนวป่าไม้เนาะ มันก็มีแต่หักไม้แล้วมีแต่ของดีแล้วพุ่นน่ะ
ไม่ยึด
น่ะ เห็นบ่ โอ้มันต้นก็บ่แม่น <laughs> บัดต้นนั้นได้สิเอาซะเด้มาใส่บัดนี้
โอ้อันนั้น
อันนี้ใส่บ่ได้บ่ ฮะ เอาซ้อนกันจะว่าได้จักใครก็บ่มีเนาะ
โอ้ยมันขยุง
เอามัน
ตัวนี้
เด็กตะปูก็มีระวังเหยียบเด้อ เฮ็ดชั่วคราว
ตัวข้าวจะมันคือ
นี่ มื้อนี้ตั้งแฮงลมแฮงกว่าเมื่อวาน ลองซุบลองเบิ่งดูบัดนี้
มันเป็นวัด
ลองดูเอา พอดีว่าหาไม้ง่อยเนาะ บ่สูงโพดบ่พอดีแล้วติพอดีบ่แม่น้องมวย
เอาตัวนี้ลงก่อนจะผม
แล้วเจ้าก็หาแนวมาง่อยขี้ดินแล้ว
ดินบล็อกก้อยหมดละ
ลงอีกจักหน่อยหนึ่งก็ได้เพื่อเฮาโยกเฮาจังบ่ได้ขึ้นเหยียบพอดีเฮานั่นนะแม่
เจ้ามักจังใดก็บอกเพิ่น
เอาลงอีกจักหน่อยหนึ่งเด้อ
ได้
มันจังเวลาเฮาโยกมันจังนั่นแน่แต่มันนี่มันสูงมันเฮาก็
สู้ได้บ่ซ้ำนี่ โยมน้ำนี่สู้ได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้
ใครก็ตักน้ำสางอยู่ได้เนาะ
โดย กะดีหลาย น้ำสางมื้อหนึงแม่น้องมวยหานี่เกือบ10หาบ
ตักลงอยู่หลุมหมู่เนาะ
โดยทั้งโพดพักทั้งอาบทั้งใส่ตอนน้องมวย
นี่
โอ้สมาถึงแต่ห่างไม้บ่
บ่พ่อแต่ของดีพ่อแต่ไม่ขยงโอ้ยนะ พ่อแต่ของดีๆทั้งนั้นน่ะนี่
มันอยู่ไป
อ้าวเป็นได้บัดนี้
มันก็ใกล้หัวแล้วพ่อเอ้ย
พูดบ่ได้
มันก็ใกล้หัวแล้วนี่แล่นมาใกล้ๆนี่
เงาไหม
สิเป็นหน้าไปทางใดบัดนี้
พี่หนาวพี่เนาะ
บ่กองก้นตำหัวบ่บัดโยม
เพิ่นอยากตั้มก็ให้เพิ่นตั้มเลย
ให้ตำแล้วบ่
โอ้ยตามหัว
เป็นได้มันคาลักมันคานั่นบ่ มันคาหักไม้บ่
แม่น
โอ้
คาไม้ก็เงาไม้
ให้ตำแนวมันเจ็บมันปวด
ตำ
โอ้ยหาแต่เจ็บแต่ปวดให้
กะจะก้มแห้งเนาะ
บ่พูดว่าเดี๋ยวแล้ว
เอาแต่แนวมันเจ็บบ่ให้แม่น้องมว้ยนี่
โอ คุณคาหักไม้อ้าวเจ้าก็ลองเบิ่งยืนอยู่นี่เฮ็ดลองโยมมึงดูบ่ตำดอก บ่ตำดอก
โย่ก้นใหญ่เนาะ
ก้นยาว
เป็นก้นน้อยนะ ก้นบักใหญ่ๆโพด เยอะมันจะมาพอดีเลยตามนั้นจับก้อเลย
ได้แล้ว เฮ็ดอย่าให้มันตำหลายเด้อหนูจังบ่เข้า <laughs> เฮ็ด เฮ็ดให้มันจุแป้นเลยมันยังจังบ่เข้างูเงี้ยวแขวกระปอม แบบให้มันจุแป้นเลย คันมันตำทั้งเทื่อหนูเข้ามามันหันตกลงหันตายมันเน่า เคยเห็นแหละ
ตกลงกันแล้วเนาะ
แม่นมันเข้าไปแล้วก็ตกลง มันเข้าลังอันมันเข้าไปมันฮ้อนเด้ยามฮ้อน
โอ้ปิวเลย
โอ้เจ้าอู้
โอ้
จังได้เด้หัวหน้าเฮานี่สิได้มาอยู่บ่ได้เนาะ
มาอีกแล้วว่ะ ว่าติดกับดักอยู่ซั่นติ
ติดกับดัก
มาบ่บาดขาดนะ
แม่นบ่
ติดรถอยู่นั่นแหละเราก็เลย รถหลายเด้
โดย
เราสิไปทางใดแล้วก็ได้
พุ่นเด้อไผนามาพิงไฟพุ่นเด้อเจ้าแม่น้องมวย
จ้า
ก็ได้ข่อย
มีทางเวทบ่ทางลัดบ่
มีผู้ไปเข้าทางหมู่บ้านสายบุญผู้ เพิ่นขับรถใหญ่บ่มา
แม่นล่ะ
โอ้ยขับรถเพิ่นขับรถใหญ่
คนคอคนยัง
โดย เพิ่นขี่รถใหญ่มาละค่ำแล้วมื้อนี้
มืดอีกแล้วติ
ค่ำมื้อนี้ฮะ บ่ได้เงินข่อยดอกเจ้า
จับตอนเดินขับรถบ่หลายๆนะ จับคืนนี่กัน
จังบ่โซคอย กำเข้ากัน ตี
เออ
ได้
จับแม่มวย โอ้ยลมแท้อันนี้
เอามาถม
เซิงฮู้แล้วบ่
ถมแล้วตัวนี้
ตรงเนาะ
อ่ะถมรถเดี๋ยวข่อยสิจับเบิ่งเด้อเซิงแล้วบ่
นี่เนาะ
ได้ละ
มันบ่ลีลาสำไดไม่ปีตัวนี้
แล้วข่อยสิมาจับทางนี้นั่งไว้
ปีกท้ายยนต์
ระวังเด้อหัวโปมือ
แข็งไข่ไหม
ไม่ดูเนาะ ได้บ่เซิงแล้วบ่ เวทอะไรแต่จักสามเล่มนี่ก็ได้ละ
มันแตกมันบางเนาะ
ไม่บาง
ตายแล้ว
จักท่อเจ้าเอาท่อกันเจือนลงนี่
เจ็ด
เอาลงเจ็ดเที่ยว
เจ็ดไปปลายเนาะพ่อเฒ่า
ลงจนสุดเลยบ่ โอ้เป็นได้คือว่าลงหลายแท้ เดี๋ยวมันเจือนเนาะ
บ่แม่นข่อยบ่เคยมาเจาะบัดย่านน้ำมันอยู่ลึก
โอ้เขาต้องใส่ลายเนาะ
ใส่นะ
อ๋อใส่ลายดีแล้ว
แม่นได้เจาะเลย
เจ้าสิได้หลายบ่อยู่ดอกแถวนี้คือว่ามาจองหลายอยู่เมื่อวานนี่
ยามเลย
นี่ได้ของเบาพัดนี่จังว่าเพิ่นสิต่อเลยมาจังนี่
แต่เชียร์มาแต่เนื้อยันโตเลย
โดย สินั่งให้เด้อ หากบ่แน่เนาะข่อยนั่งถึงใส่เบาแล้วบ่แม่นแม่น้องมวยพู้เอามานั่งรู้เจ้าข่อยนั่งแล้วเต้นดองๆเนาะ
แม่น้องไว้นั่งก็คือกัน
เอ้าถึงเชื่อเจ้าน้ำหนักลื่นข่อยห่าน <laughs> ข่อยนั่งแล้วเต้นดองๆ
คืออย่าให้แม่น้องไว้นั่งอย่าให้เจ้าของนั่ง
บ่ค่อยนั่งแล้วเต้นดองๆว่าแม่น้องมวยมานั่งแล้วเศร้าเต้น
ได้ว่าสร้างโพน่ะจะตื่นเต้นจัก
ลองเต้นใส่หัวปมือเด้อ
เนาะ
พอวะสิบ่รุดบ่คือบ่สามดอกรถ ไปนำมาหัวหน้า คือสิแม่นแหละเนาะ โอ้โทรมาทางบ่
เอ้า
มา ลงสูบมือเลย
ทางน้ำเราตรงมาเลยบ่แวะเด้อ
ใส่น้ำเห็น
มาเลยนิดดอนมันสิเดียวเห็นกกตาล
เห็นน้ำตามสายไฟคือเฮาบ่
มาตามสายไฟเห็นกกตาลแล้วกัน
มาตามสายไฟเลยเห็นรถคนนี่
เสาไฟหั่นนะ
เอาบอกเพิ่นมาโรงเรียนเด้
บ่เข้าได้สวนลุงเฮิมได้ตรงมาเลย
ตรงมาเลย
ซื้อมาพี่แหละ
แม่นน่ะบ่ลองดูฮะ
ยืนสูบเลยเนาะ
สูบ
หมายความว่าเจ้ามาแต่พุ่น
ถึงหัว
แวะหัวเนาะในแท่ง
ก้นยาวบัดนั้นบ่ติ บ่เทิงดอกอันนี้เฮาก็ยืนอยู่สิเนาะ
พอดีนะ
ได้
เฮ็ดให้งาม
มามันสิมีดอน
เบิ่งสิเบิ่ง
บ่เทิงอันนี้เจ้าก็เดียวเบิ่งอันนี้
แล้วสิก้น
นี่อ้าวนี่ลักหัวอ้าวกองมาเอาบังขาข่อยนี่ห่านสิเทิงบ่โอ้ยก้นยังยาวแม่นก้นควาย
ກົ້ນງົວ
ໂອ້ ເປັນກົ້ນງົວກົ້ນຄວາຍ
ກົ້ນງົວໃຫຍ່
ໂຫ ບໍ່ໄກໂຫ.
ໂດຍ.
ພໍດີແຫຼະ ເປັນຈຸ
ອອກກຳລັງກາຍແຕ່ລະມື້.
ເດ້ລະຫົວຍາວ ເປັນໄດ້ທາງໜ້າເທິງແລ້ວບໍ່ເນາະ. ຜູ້ ມື້ນີ້ສອງເດ້ງ ມື້ນີ້ຍ້າຍໄປຍ້າຍມາຢູ່.
ມັນກະລັກ
ຫື ໄປ ມີແຕ່ລໍຫົວໜ້າເພິ່ນມາແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ບັດທາງຂອງນ້ອງໝວຍ ຂອງນ້ອງເມກໍເອົາຫຼັກອັນນີ້ຄືກັນນີ້ແຫຼະ. ຂໍແດ່ເດີວ່າພັດເອີຍ.
ພໍກໍໄດ້ ຄົນເມືອຫຼັກ 10 ຄືນນະ.
ຮະ ມັນພໍຢູ່ດອກ ເພາະວ່າຂອງແມ່ນ້ອງໝວຍນີ້ຫົວເພິ່ນຫຼາຍເດ້.
ເພິ່ນມາຈູດຖ່ານ.
ອັນນີ້ແມ່ນໝວຍ ເອົ້າ ເກັບເມືອຫຼິ້ນ.
ຮະ?
ເກັບເມືອເຮັດຫຼິ້ນ.
ເກັບເມືອ
ປະລະບໍ່?
ອອມສິນ.
ອັນນີ້ນະ ຈະນ້ອຍເອົາໄວ້ກວບຕົວນັ້ນ.
ໄວ້ກວບຕົວນັ້ນບັດແລ້ວມື້ນີ້ຊິເນາະ.
ໂດຍ.
ຢືມໄປຕໍ່ກັນນະ.
ເກັບໄວ້
ອັນດຽວກັນນີ້ແຫຼະ.
ດຽວເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້. ອັນນີ້ລັກຫົວນີ້ກໍເອົາໄປ. ແປ້ນຕົວນີ້ເປັນຕາໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ແຕກແລ້ວເນາະ.
ຫຼືວ່າເອົາຕົວນັ້ນບໍ່? ຫາໃສ່ເນາະບັດນີ້.
ເຈາະມັນຊິບໍ່ແຕກຕື່ມບໍ່ເນາະ? ຖ້າເຈາະມັນຊິບໍ່ແຕກຕື່ມຊະບໍ່ເນາະ?
ເອົາແບບນີ້ ຂ້ອຍວ່າເຮັດ ປາດວົງເອົາຊິ ແລ້ວເອົາຕົວນັ້ນມາປະກົບໃສ່.
ງາມບໍ່?
ເອີ ບໍ່ງາມ ເຮັດໄດ້ຫາໄມ້ໃສ່ເນາະຊະ.
ມັນຫາຍາກຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຄືຈະວ່າກໍໄດ້
ເດ້ ບໍ່ມີເນາະ.
ຄືໄດ້ມັນຢູ່ກາງເນາະ.
ພໍແກ້ວບໍ່ມີຜູ້ລຶ້ງມາຊະນຳມື້ນີ້ ບໍ່ມີຜູ້ລຶ້ງ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຖ້າມັນແຕກເລີຍຈັ່ງຫາມາປ່ຽນໃໝ່ເນາະ.
ຈະປີກລົງໂລດຊິມີ
ໃຄກວ່າບໍ່ມີ.
ຕັດໂຕສັ້ນນັ້ນ ຕີ
ຕິດໃສ່ເອົາ. ຕົວນີ້ຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວຕົວນີ້ເນາະ. ມີແຕ່ລໍທໍ່ມາໃສ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນລະ. ມາຂີດຢູ່ນີ້ເລີຍນີ້ ມັນມີໄມ້
ຢູ່ນີ້ເລີຍດອກ ຂວາງຢູ່ນີ້ ບໍ່ຕ້ອງໄປໃສແລ້ວວ່າ.
ຕ້ອງໄປໃສ.
<laughs> ມີແຕ່ລໍຫົວໜ້າເພິ່ນມາ.
ມັນມີແນວນັ່ງແນ່.
ເອີຍ ນັ່ງປິ
ໂອ້ຍ
ຢ້ານແຕ່ຕາເວັນລົງເບິດແນ່ເນາະ.
ເອີ ຫັ້ນລະເຄິ່ງ ຕາເວັນລົງເບິດແລ້ວກໍມີແຕ່ພື້ນກັບພື້ນ.
ຕາເວັນລົງເບິດກໍໜາວແລ້ວບັດນີ້. ບັດນີ້ເພິ່ນຊິຕຽມໄວ້ໃສ່ຂອງນ້ອງເມບັດນີ້. ທາງຂອງແມ່ນ້ອງໝວຍຈົບແລ້ວ ມີແຕ່ລໍໃຫ້ຫົວໜ້າເພິ່ນ ອັນນັ້ນບໍ່ຈັກ ອັນເດມາແລ້ວຫົວໜ້າເພິ່ນເນາະ. ອ່ະ ພຸ້ນແຫຼະ ຕໍ່ຫົວໜ້າເພິ່ນມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ໂຈະຊ່ຳນີ້ຄືກ່ອນ ແມ່ນ້ອງໝວຍ ຖ້າຕໍ່ພຸ້ນແຫຼະ ຈ່າຍເງິນຈ່າຍຄຳເພິ່ນມາແລ້ວເນາະ. ສຳບາຍດີເດີແມ່ນ້ອງໝວຍເດີ. ໂດຍ ທາງເພິ່ນພີ້ກະມາແລ້ວພຸ້ນ ມາແລ້ວພຸ້ນ.
ຂົວ ຂົວແລ້ວກໍຊ້າຍມາເລີຍ ຂົວມາເລີຍ.
ຕາມສາຍໄຟບໍ່? ຕາມສາຍໄຟເດີ.
ເຫັນແລ້ວ
ໂອ້ ມາແລ້ວພຸ້ນ. ລ້ຽວ ລ້ຽວ ລ້ຽວຊ້າຍ.
ພີ່ເດີ. ບໍ່ໄດ້ຕິດທຸງເລີຍເດ້ ທຸງກັນເນາະ.